bỏ dàn bỏ ping ping cắp bông dàn anh đầy qua dàn bông chẳng đấy lèo là bỏ âm nam Lèo lèo bóp bên nhìn ai nào lại bố nào nào ngọt ao kana kabo hak soi nó bên nhau ô tay sao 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 ใจกนลอยครับโอ้พี่น้องนั่งโคหไงเลยพี่น้องเลยมันไม่โคดไงโคดไข่ xa văn phá áp nằm Cái lấy nó nằm nó Ôi, nhắn bò hòt thì nó rồi สา,าวแล้วอาบน้ำแล้วครับนอเลยบ่อราคาโอ้ยนี่พี่น้องน้ำที่สา,าวแล้วอาบน้ำพี่น้องเลยนี่ครับเมื่อนี้อากาศหนาวเลยเมื่อนี้ มื่อนี้ได้พ่อสาวเฝ้าตัวอวียไปอาบน้ำก็เลยไปน้ำเลยครับเป็นว่าไปไปน้ำได้ก็เลยจัดไปพี่น้องกูได้อันนี้ลูกสาวบ่ลูกสาวบ่เนี่ครับโอ้ยไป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 เขายังสิลิคอนะโอ้ยไปสีเอานะบรรยากาศเมื่อนี้ก็น่ารลายเลยพี่น้อง อนนี้ก็หอดนำทีน้องๆอาบเลยเด้อพี่น้องนี่อันนี้ก็จะเป็นไม่เงี้เบอร์นี่บ่ก็เฮ็ดเฮ็ดน้องสะบ่ตะกี้บ่เฮ็ดครัวโอ้ขึ้นลึกอย่เหมาะกับน้องจิตจิตจิตเพลนเจ้าเอ้ยเออสื่ออะไรน่ะน่ะอัน เห็ดย่างจอย,ย <c oughs> โอ้ยพี่น้องจุดนี้กะหอดจุดที่น้องอ๋อน้องจอยอาบน้ำเลยด้อพี่น้องนี่บรรยากาศมื่อนี้กะกาดหนาวเลยครับผมหนาวเหงืเลยนาะเมื่อนี้เนาะ จุดนี้เป็นจุดใหม่บ่อาบนำบ่จุดใหม่เนาะครั้งแรกที่บ่าวตาที่ได้เห็นจุดนี้เพราะว่าอยู่ทางพุ่นกับจเป็นะสะพานที่กระเจ้าคามไปสวนเนาะ

หอยจอคันมีูบาวไทยอยากมาให้เพื่อนอาบให้พาเพื่อนไปอาบน้ำจุดหนีบ่โดยค่ะโอ้ยเอซแบบผูบาวพังไทยบ่อยากอาบน้ำแบบนี้ด้ก็บ่ต้องมาบ่ต้องมาอ๋ ที่ว่วาาสะอด,อดแมน่นเพราะว่าเฮากับลูกสบายชวนเนาะมนมนีหลังจากมาแต่มาแต่ถอน,นนะมันบ่แม่นหลังจากไปทอนมันแล้วอาบนำ้ำหนาวแห้งบม่มมนีบ่นอจัดไปคำคมหนาวอดเอาขนาดกรบ,บกเป๋าก็ยังอดได้สาอ้อยเด้จัดลนนะบม่มีคำคมยังบอกว่าหักไอหักไผหักไอบุตรหักคอย คิดว่าักครอยครอยยานเหมย,ยานทุกยังครอยสี้แรงต้นน้ำโลดต้นล้อแท้ต้นล้อแท้ล <c oughs> ีบอ,อ่ะะแมนอิลีบอ่ะลอแท้บ่บต้นเลยต้นลีบอ่ะโอ้ยบำตายยานน้องๆคุม้มตายผู้เดียวจะหน่อยนี่ วันป่ะเอาก้อนหินถูแขนขาตาวูให้บอสไอ้กระิถูก็ได้สาวออชยชาจอยเวลาไปอาบน้ำมนมมีกระทาเดียว,วบ่สมีกระสบูก็สบูนกันโอ้มีเยอะมาอยู่นีขัดเบิดสบูนี่จุดบาดสาวจอยมีเงินสา,สาวจอยก็ิซื้อบาสอา้อย khám cả bột bên nhang nó oh phi nong dưa nước càn sao phao tội hắc chinh bờ và bang xin xin rút đôi nong lồng hèn đây đi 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 bỏ hai

ฉันไม่ให้ค่ะเอาผัวก็ให้เนาะให้สิบให้สิบเดินหรอกประตูใส่กระเจ้าโอ้ใส่กระเจ้าแสดงว่าเอาผัวก็ได้แบบนั้นทย่งเงีเนี่ยเอาผัวแล้วจงใส่กระเจ้าเอาโซ่เลยบอกใส่เก้าเกาก็ร่นน้ำคืนหนึ่งซองคืนกับงาะ เราแทบ่แห่งดีแท้น่าไมเคยนะคัย,นนะยันยันยันยังมันงูงูและมันวนววัว <laughs> จะเดจแได้มเคยมไม่ไ้เ <laughs> คยนะเคยเอ็นเอ็สิ่งนี่พี่น้องนํำถี่น้องออนน้องจอยอาบแห้งสิลงแห้งสีขุ่นปิงปิงปิงเมนบ่ปิงปิข้าวดองแล้วเพิงขปิงจับน้องแล้ว ຢານປີ <laughs> ່ຈេກ້າເຕັ່ນປະຍາຢານແຮງบ่ບໍ່ບາຢບງອອຢານດປີດອານໄດ້ຍັໃຍ່ມກີນອລີດໂບມີອບໍມີນອາບນ อันนี้ก็จะเป็นหวยหวยแบบน้นอยๆแหละพี่น้องสาวมือบานของสาวจอยอาบน้ำได้แบบบุมีหนังตัวนี้แล้วกัมันกระชิขาดเลยบบพี่น้องมือบานของสาวอ้อยกับบุมีหนังพี่น้องอาบน้ำตามหวยแล้วดูนี่ก็ดูหอดเดือนสามคันหกบรสวชจะจอยเขนเดือนซีนี่มันมันสีแดงบ่ เบิ ping, stop, ่งปีงจับขานอง่บ er ุญญาบ่ปีงบงปีงกับบงยานอันใดกว่านบงานบงบ่ปีงบุญยานยปีงอายดิปีงอายนะยากเออปีงอายละยาก i lam o mun i dek ba lam o กระพงโปร่งละตุสปอร์ติุสมีป่าแบบนี่นะมีปลาอ่ะไอเห็นปลาทรงโตใหญ่รีโฮ้ยพี่น้องไอ้เบิง้งพี่น้องแห้งอาบแห้งคุ้นแห้งอาบแห้งคุ้นพี่น้องเลยระวังปีงจับขาเด้่น้อง อาชีพอยบ่ได้เด้ขันปีจับขาเด้ sao ôi piên đó piên tôi nhây nhây đó hả à, <laughs> dàn piên bố นาบ่าจอยฝนหนาวบ่น,น้ำอุ่น,น,อนโอ้ยขนาดไอย,ยังบ่อาบคือชีนาวลาย,ย,ยบ่อา,อาบ,อา <laughs> บอาด,กาดบอกเบิ้งนี่พี่น้องน้ำทีน้องอ,อ๋อน้องจอยอาบผู้ใดเคยอาบแบบนี้ผู้ใดเคยอาบน้ำแบบนี้คอมเมนต์มาได้เด้อครับ,บรน้ำบรรจุคุณเลยครับเบิ้งนี่พี่น้อง อ๋อพี่น้องเอ้ยแบบฮาลงบัดเดียวน้ำกันสี่คนเลยนี่พี่น้องมันเป็นห่วยแน่นอนเดี๋ยพี่น้องน้ำทีน้องอน้อนจอ,อยอาบเมือมออ่อยก็พักเขาพูดคุยกันก็เศร้าจังได้ลแล้วเราอาบนำ้ำ<ล>แล้วแล้วเราบ่โดยหนาวบ่หนาวหนาวจักเปอร์เซ็นตหลายปเปอร์เซ็นต์เลยโลยไอตอนนี้คือแดดหลายเลย เฮ้น้องๆอาบน้ําอ้ายฮ้อนหลายเลยมื้อนี้อ้ายอยากลงน้ําคือกันแต่ย่านย่านน้องๆบ่ให้ลงก็ให้แล้วเนาะให้ให้แล้วบ่เอาจัดไปคําคมหนาวโเอบ่ฮก็ยังได้จังได๋น้องออน้องจอยหนาวบ่ นาวนาวอดเอาขนาดเขาบัวหักก no. ah? ma ็ยังอดได้ตอนนี datos ้สาวจอยสาวออยยังสดคือเก่าเดิมยังสดเดิมใจยังว่างเดิมได้ได้คมคมมาเตใส่เนาะคมคมมาเตลมหายฮะได้คมคมมาจากถอนมันสะพรางมันนี่ปนี่เลนี่ครับโอ้ยนาวอดเอาเขาบัวหักก็อดได้แม่ในรีบ่ว่าออดได้ขนาดไอออดอดบัได้เด้อน้องเด้อเป็นจะได้ตอนนี้สิกลับเลยบ่น้องกลลับค่ะกลับเลยเนาะมัน นำคุณเลยเนาะแม่แบบเฮาอาบด้นมันกับอะไดพี่น้อยก็คือนำคุนที่น้องๆไปอาบน้ำแต่ละมือตลอดเลยป่ะจะในกับเม่อไรเมือเมื่อรเำืเมื่อไหรมื่อไ่เมอไเมื่อไรมาไรเมื่อไเมื่อ้่อเมื่อแล้ว่เมเมื่อเมืเมืออ่เอารรรมามมเ ครับเอนตีฮูปจูบหอมเอฟซีวะสุดบ้าตากับมาตลออกันยังจูบใดด้วยครับนี่ไปกลับบ้านบันีีน้องๆกระเพิ่นกับสานเยอะเลยเบิ่งกระตาหนอยเอฟซี้น ตอนนี้ก็ฮอดรถเลยเนาะกับเพิ่งกับสานหละพี่น้องเป็นจะได้แนวไหลบ่หนาวหนาวก็อดเอาขนาดเขาบ่หักซ้อมพี่น้องก็ยังอดได้ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปนี้มาฮับส้มคลิปนี้เฮากับซีปิ้นซัมเน่ิีปิ้นไปใส่ซีมือเฮือนสิมือเฮือนดูคลิปนี้กันเนาะดูคลิปน่าไว้พอกันไหมขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย ขอกาบสบายดีขอกาบขมบอดสบายดีบ๊ายบาย <c oughs> ไปกันเด้อดเดินทางปลอดภัยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเอาพี่น้องคลิปนี้กันก็จ้บที่นี่ก่อนพี่นอ้นองด้าายว,ยว,ยยงวยวันนี้กัมาตามติดวิถีชีวิตสองคนช่วนจอยมือนี้ส่วนจอยกับสี่พาบอมตากับเปาวงไปอาบน้ำเพี่น้องก็คือน้ำห,นหนุ่นอน กันหาบบ่เคยอาบน้ำคลิปนนี้กะมันเสียบอะไรพี่น้องเลยฮะลงในเดียวมันก็สิเป็นคุณแล้วพิงก์ลายพี่น้องเลยคลิปนี้กะบอมดากะสกัปเพิ่งเข้าสารเด็กพี่น้องเลยคลิปนี้ขอจบบทสนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าได้พ่อกันใหม่ขอบคุณครับขอบคุณสบายดีบันสวนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย